สวัสดีพี่น้องปองไปสู้ผู้สุขคนนะคะ สวัสดีวันอังคารช่วงบ่ายค่ะ วันนี้ดิฉันไปส่งงานอยู่เขตค่ะ ขับมาสองชั่วโมงถึงแล้วค่ะ จังหวัดของเรา ขับมาสองชั่วโมงส่งสองนาทีพี่น้องค่ะ ฉันเหลียใจแห้ง เสร็จแล้วมาซื้อของต่อค่ะ เนื่องจากดิฉันเป็นเจ้าหน้าที่สหกรณ์นะคะ เราก็มาเลือกรื้อซื้อหาเนาะของเข้าสหกรณ์ของเรา ไม่ว่าสิเป็นเครื่องดื่ม ไม่ว่าสิเป็นขนมนมเนยสิ่งที่ลูกๆของเราชอบ วันนี้ผ่านไปมีตลาดเนาะ เออ เป็นสินค้าผลไม้ค่ะ ปันศาสตร์จีนค่ะ ครูสาวท่านหนึ่งก็เดินเลาะไปเลยสิคะแม่ อารมณ์ฟีลเหมือนแบบว่ามีคนแอบถ่าย <laughs> ย่างไปย่างมารถของเต็มรถเลยค่ะพี่น้องค่ะ ไปผู้เดียวค่ะ เนื่องจากเราไปคนเดียวเราก็ <laughs> ขนผู้เดียวคือกันค่ะ อันนี้ก็เป็น อ่า ความสุดแสนสิพิเศษของครูไทยนะคะ ครูไทยไม่ได้มีแค่สอนนะคะ เออ ห่าลางเทื่อเราก็เป็นแม่ค้าค่ะ ห่าลางเทื่อก็เป็นแม่ครัว ห่าลางเทื่อเราก็เป็นคุณหมอค่ะ ห่าลางเทื่อเราก็เป็นผู้พิพากษา บางครั้งเราก็เป็นตำรวจจับผู้ร้าย บางครั้งเราก็เป็นที่ปรึกษาทางด้านคดีความค่ะ <laughs> เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว จวดไปค่ะ เนาะ เส้นทางที่เราเลือกแล้ว เลือกแล้วต้องทำให้เต็มที่เนาะค่ะเนาะ อืม ขนไปค่ะ นี่ล่ะครูสาวโสดก็เป็นจั่งซี้แหละเนาะ ได้ขนเอง ยกแหกแบกหามนะคะ ครูไทยใจแกร่ง ขนของเสร็จแล้วก็หิวเนาะ อยากกินของหวานนะคะ จัดไปเลยค่ะ กับเมนูตับหวานจวดค่ะ